ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ
เอาอย่าไปลูกอย่าไป
โอ้ยนอนซอนสุกี้มันเสมอมันเครือใหม่เครือเก่ามาบ่ได้เพิ่นไถโค่นกรีดยาง เพิ่นเพิ่นไถโค่นกรีดยางไหมยาย ยายจอยสมบักเสียนจ้ามื้อนี้อยู่ที่บ้าน
อืมพ่อหน่วยครับแม่อำพรครับ
อันนี้พ่อหน่วย
ครับ
นมัสการเจ้าค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
บ้านได้ละพ่อหน่วย
บ้านเราไงครับผม
บ้านเราใหญ่ตำบล
ตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
โอ้
ครับผม
สาวคนใด เอาใจอ้ายจึงลืมน้อง ลืมสาวน้ำพอง
เออ
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
นั่นตลกก็คือ
อ่าจอยสมบัติเสียน
ได้จอย
แกยายจ่อยส้มบักเซียนจากช่อง YouTube ยายจ่อยส้มบักเซียน Channel
จอย จอยบ้านสมพงษ์
นั่น
บ้านบ้านสมพงษ์มาละแม่
เออ บ่แม่นบ้านสมโฮงแหม
คอยอยู่ เอา เอาสมน้ำสมน้ำเล่านั่นเออ
เจ้เออเอาเอาสมโฮงก็ได้เอา
อยู่บ้านสมพงษ์เจ้าจำความไม่ได้บ่
อันอยู่บ้านสมพงษ์นี่ก็จำมัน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 
บ่แม่น
มันบ่แม่น
มื้อนี้ค่ะพี่น้องพอดีอ่าคุณยาย หูจักมักกีกับป๋าอำนวย
ครับผม
ก็จังว่าเบิ่งเบิ่งน่ะเบิ่งเบิ่งน่ะเบิ่งมันมันผู้ใดบ่เคย
เพิ่นถ่ายสูตรใหม่เพิ่นผู้หนึงนั่งอยู่หั่นเพิ่นเลยไปถ่ายสูตรใหม่
เออ แมนมื้อนี้น้ำปลาแดกแซ่บอีแม่ปลาลานัวผสมกันซ่ายายจอยสมบักเสียนน่าจากเพจยายจอยสมบักเสียนนะพร้อมทีมงานมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าหลานชายข่อยนะแม่ลูกชายเจ้าอ่ะ
เออครับผม
เออ
ครับ
เชฟมือหนึ่ง
เชฟมือหนึ่งเจ้
แมน
โอ้สุดยอดเนี่ยนะ
ว้ายลาบเป็ดนี่แซ่บดูอืม
เรีย เรียมือบ่
เลียมือแลบๆแล้วมื้อนี้เห็นเห็นบรรยากาศซุ่มแซว
สุดยอด เออเจ้ามื้อนี้เสียงประแดกไม่จอยไทยเด้มื้อนี้
อ่ะสิล่องปลาแดกใส่เบิงนะยอเบิงเดี๋ยว
เออนั่นล่ะครับ เออสิรอดประแดกไม่จอยนัวครับ
เออ
บ่ใส่ผงชูรสเนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยล่องเบิง
เออ
จาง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 
หาเก้าหาเก้าจะเอา หาเก้าจะเอาหาเด้อ มือหาเก้าเนี่ย นี่ครับวิถีชีวิตชาวภาคอีสานของเรานะครับวันนี้บุญอะไรครับบุญอะไร บุญบุญบุญกระจายสารข้าวประดับดิน กำลังฟักเนี้ยไปให้ปู่กับย่าอยู่ที่ป่าสานะครับ
กินดอกหญ้าน่ะนะ
ปู่กับย่ากับพ่อเยพ่อเยกำลังกินข้าวที่ป่าสาได้บาทนี่กำลังฟักเนี่ยลาบงัวให้พ่อเยเขาเดี๋ยวนะว่าจะกินข้าวกับลาบเป็ดว่า ลาบงัว
ไหนล่ะฮอดมองเลยบ่เนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วเนี่ยแม่ปรุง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 โอ้ยพูดถาเพิ่นกะขาได้นี่
เออ
อันอันนี้บอกกับ
พูด
อ๋อ
ว่า
เออ
เอาเนี่ยเอาถือไว้ได้ไว้ถือได้
พูดจังนึงเพิ่นนั่นเมียเพิ่นมาถาเพิ่นอยากก็ยังเลยเนี่ยใส่กิ้วเลยเด้เนี่ย
อาจารย์ มือมือนี่จะลาเป็นเลยยายจอยลาเป็นสุดมามีพี่น้องมาหา
จ้ะจ้ะ โอ้พี่น้องมายามอืม
เนี่ยครับอาจารย์สวัสดิ์เรามายามครับมาเยี่ยมมายาม
อืม
แล้วว่าสิมานี่ละแล้วว่าสิมา ขาย
มาเทศน้ำปลาแดก
มาเทน้ำปลาแดกว่า
ว่าถ้าใส่กับลาบมันจะเป็นแบบใด
แม่นครับ
เขาได้เตรียมทีมงานลาบเป็ดเตรียมไว้ทานแล้ว
แม่นครับ
เอาตอนนี้เป็นขั้นตอนปรุงเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำทีมงานเนี่ยบัดเนี่ย
แม่นครับผม เอาที่งานนี่มันมาทันเลยครับนี่
เนี่ยอันนี้
อันนี้กุ๊กไงครับ
เออ
มาจากสั่งมาจาก แอล เอ
สวัสดีค่ะเฮลโล
ครับผม อันนี้กุ๊กไผ่บุญครับกุ๊กไผ่บุญ
เออ เอากุ๊กไพบูลย์จ้าสวัสดีค่ะโอ้ดีบอกผู้สอนแดดจะกึ่มเขาบ้างหลวงอ่ะ
ครับ แมนครับ มือชิมแล้วครับ
อาจารย์ไง
เออเอาพดเอาพดกับโจ้สวัสดีค่ะ
ว้าย
ว้ายคือออกมาเร็วแต่บัดนี้เนี่ย
อย่าว่า
เอิ้นผิดคนละมั้งคอยสิเดือดร้อนนะ
เออ เออ
เอาเอาน้องไส้เย้น้องน้องตอน
น้อง
อด
น้องตอ
ต่อน้องต่อน้อง
สาวเด้อครับ
อันนี้
ต่ออย่าเว่า
เชฟเชฟเบอร์เก้าครับ
อย่าเว่าไปครับ
อ่า
นิพนธ์ครับนิพนธ์ก็เดินครับนิพนธ์ก็เดิน
เอ้าบัดที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวยายถามเนี่ยก่อนถือว่าเป็นมงนี้ที่จังไหนก่อนเนี่ย
อันล้วนครับล้วนใส่กระเทียม
อ๋อ
ให้มันหอม
ลกขนพุ่นแล้วกันนี่ว่าคักๆเออ
ลกขนก่อนเนี่ยครับลกขนก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะปรุงครับปรุงให้พี่น้องเบิ่งเออมันเอ้ย
เออ ขั้นตอนที่เรียกกันลกขนพุ่น
เออ
เอา
แล้ว
ใส่อย่างแหน่
ได้ยังแน่นี่
อ่า
พริกพริกครับพริกผงพริกผงเด้อ
ข้อยว่าใส่แต่เหล้านี่แหล้ว
ไม่ยาวว้าวยาว
อย่าฝ่าแก่ข้าวลูกไปอย่าฝ่าแก่ข้าวแก่ข้าว
โอ้
โจกเฮาใส่
อย่าฝ่าข้าวอย่าฝ่าข้าว
พี่น้อง พี่น้องเสื้อบาวาสังคมวัยรุ่นสมัยก่อนเข้ามาคู่บ่าเนาะ
บ้านเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะ
คือหมู่พวกกันเนาะจ้าหมอคู่บ่าจังซี่เนี่ย
แม่น
ข้าวคั่วครับพี่น้องข้าวคั่วเด้อ
แม่นถูกต้อง
กินเฮา
เขาพวกอืม
ใส่หลายแซ่บหลายนี่ใส่หลายแซ่บหลาย
เดี๋ยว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  น้ำปลาแดกบ่มีน้ำบ่มีอ่าผงชูรสบ่ต้องใส่
บ่โอ้สีตาใส่โอ้ครับครับครับผมครับครับ
ลองเบิ่งสูตรนี่อ่าลองเบิ่งสูตรที่บ่ต้องใส่ผงชูรสอ่าลองเบิ่งมันติดต่างกันบ่น่ะนะ
บ่ต้องใส่ผงชูรสนะครับ
เอาเอาเอามาเฮาสิเป็นผู้เปิดดอก
อุ้ย
ก็อยากขวาแต่ประเดียกแซ่บประเดียกแซ่บ
ไปเรียกง่ายจอยสมบัติเซียนนี่
ตายตายตาย เออนี่ละ
มาตรฐาน
ว่าใส่จั่งใดเดี๋ยวนี้
ใส่จังไหนนี่
มาต
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาร้านี่ใส่จักหยด
มาตรฐาน
อ่าเดี๋ยวสิบอกสู่ฟัง
นี่
อ่าวิธีการใส่
นี่ อ่าจ้ะ
ผู้ใส่นี่ต้องถามเด้
อันนี้เดี๋ยวไงยายจอยเบอบอก
อ่า
ยายจอยบอกสูตร
คือน้ำปลาแดกเนี่ย ได้บ่อยากขายของดอกแต่สิบอกสู่ฟังซะเนาะ
ครับ
มันเป็นสูตร
แมน
บ่ได้มาขายของไงมาเยี่ยมมาเยี่ยมกัน
นัวเลิกอ่า อ่าปริมาณของเป็ดนี่ประมาณจักโลครึ่งเนาะ คือสิใส่
สี่โลพุ่นแหละ
สี่โลบ่ล่ะเอาเริ่มต้นที่หนึ่งทัพพี่ก่อน
เป็ดน้อยซื่อเด้อเดี๋ยวนี้
ครับผม
หนึ่งทัพพี่
มันคือไงแท้
เอาเริ่มทัพพี่ก่อน
เดี๋ยวพี่ก่อนครับ
หนึ่งทัพพี่ก็อยู่กับผู้ยศตัวละ
พอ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน
นานทัพพี่หนึ่งเหรอเด้นี่
อ่าอีกหนึ่ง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 
อีนี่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 
อีกนิดนึง
น่ะ
จบข่าว
นี่
เออ
บัดนี้เบิ้ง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 สีก่อนนี่คืออันเอาอันหัวหน้าต่อเอานิ้วแจ๋จังหน่อยเนี่ย
ละ อ่ะจักพุ่มครับโจพุ่มครับโจ
เอาแจ๋แจ๋แจ๋ก่อนพุ่มครับ
ว่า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 
บ่ให้แก่ดอก
แจ๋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 ชิมก่อน ก่อนมันสิลงสู่อาหารน่ะนะ
เออ
แกนี่พอแล้วดิ
โอ้ขอโทษครับพ่อ
บ่ใช่ปัญหาบ่ใช่ปัญหา
เออวันนี้แกะเจ้าเจ้าแกะที่เป็นคอยก่อนแกะ
ได้การอยู่
คน
แซ่บปะ
อยากอยากให้แกะนะนะ
ได้การอยู่
แซ่บปะ
ให้แกะก่อนก่อนสิลงสู่นี่
ก็
โอ้นัวว่ะ
มาทาน
อ่า
เอาลงเลย
ลงเลยบัดนี้
อย่าเผาใส่อีกเลยเอาลงอีก
ลงก่อน
นัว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 
เดี๋ยว เดี๋ยวมาซิมน้ำกันก่อนเออ
ว่าดีอยู่
อ่าน่ะ
เออนัวดีนัวดี
นี่ใส่ปลาแดกยายจอยสมบัติเสียนลองเบิ่งว่ามันสิเป็นไง
เออนัวดีตัวนี้ โอ้ยกันกัน
ยายจอยมาเยี่ยมมายามเพิ่นเลยเอา
อันนี้
กัน
อ่ะบัดนี้ยายถามในบ้าน
กันได้ยิน ตากล่องนี้ก้อนก็ได้
อันนี้อันนี้เลือดเลือดครับเลือดตีตี
อันนี้เลือดสดบ่
เลือดสดครับปาดออกมาจากข้อเลยครับ
ตีเลือดไป
ตากล่องนี้ก้อน
ตีแล้วครับใบตะไคร้เอาใบ
ตีจังได
ตีใบตะไคร้
ตะไคร้แล้วใส่น้ำอุ่นนิดนึงครับ
น้ำอุ่น
ขั้น
แล้วคั่นคั่นคั่นให้มันบ่เป็นก้อน แต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าอำแต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าอำแต่ว่าบ่รู้จักหรอกว่าอำคือหยังครับ
ให้ให้เป็น มันเลียดเลียดแขน ปานใดก็ตามใส่ใบตะไคร้กับเลียดอุ่นแล้วตีมันมันจะเป็น
อันนี้มันเป็นกระเทียมเจียวครับบักพริกทอดมันก็
น้ำเบิด
แต่มื้อนี้บ่ได้เห็นการตีเลียดเนาะ
หอม ครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้า
แมน
ครับผมนี่บัดนี้ผมเสียวเลือดลงอำให้พี่น้องเด้ออันนี้เอิ้นอำใส่เลือดนะครับเด้อ
อืม อืม
ใส่ใส่หมดเลย ใส่ใส่ สารวัตรโจ้
เอาร้อยบ่
ตักอันนี้
สารวัตรโจ
ตักเนื้อเนี่ยมาใส่ถ้วยเลือด
โอ้เชียวเนี่ยใส่เลือดเจ้
แม่นบางครั้ง
มึงคือบังคับกูครับมึงเป็นผู้กำกับมึงคือบังคับกูครับแต่ว่า
บางครั้งผู้บ่กิน
เพิ่นเพิ่นมักแบบ
อ่าผู้บ่กินบางครั้ง
แบ่งไว้แล้วแบ่งไว้
แมนแมนถูกต้อง
อ่า
แล้วแบ่งไว้แล้ว
บางครั้งผู้บ่กินเขาก็สามารถตักซุมนี้มาใส่เลือดก็ได้
ถูกต้องถูกต้อง
เนี่ย
อันนี้ผู้กำกับเพิ่น
แมน
เขาเรียกว่าคืออ่าให้เกียรติคนตัดสินใจ
สั่ง
ข่อยก็อยู่
เอาเลย
อันนี้เราเลือดใส่เด้อพี่น้องเด้อนี่อำอำเด้อพี่น้องอำ
มันแข้งละมั้งป่า
นี่อำ
เทลงน้ำกันเล
นี
ย่
ครับครับครับเนี่ยประมาณนี้ครับผม
โอ้ยเป็นแต่แซ่บป่ะยายจอยเป็นแต่แซ่บป่ะ
ยาย
ยายมากป่ะ
ลองสู่ฟังซะ
อ่า
ยุงมากัดยายนะตกข้าแขนยายก็สลบแล้วย่านเลียด
แต่ว่าคันไปกินเลือดได้ยายเอ้ยข่อยสิบอก
มันคาไฟแดง
เออบอกสู่ยายฟังเลยล่ะครับยาย
มันแซ่บ
บันที่นี่อันคือจังภาคเหนือภาคเหนือเนาะ
นัวตัว
เออลู
เออเขาลูกเออลูกเนาะ
ครับผม
เออ
ลูนี่มันคือซองไผซองมันเนี่ยครับ
แมน
เอาเขาว่าเอาเอาลงลงลงถ่วยกูถามมันนี่ถาม
ลู อ่าไปไปเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเดี๋ยว
ถูกต้องถูกต้องทางคุณก็เจ้าเอื้อรู้ล่ะ
เดี๋ยวบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งว่าที่พี่น้องเขาจะกินพวกเพิ่นถามเลยห้อย
อันนี้ไปห้อยหนาทั้งนานบ่ดูห้อยอยู่นี่
บ่ได้ห้อยเป็นเป็นผักครับแก้มครับ
อันนี้เป็น เป็นผักครับ
บ่ได้ห้อยครับ
ที่จริงยายถามเนี่ย
นี่นี่กินกรอบเด้นี่
อ่ะ พักทอดนี่
นี่ไหม
มันมีสองอย่างเนาะ
ครับผม
หนึ่งถ้ายอดบักมี่ก็ได้เนาะ
ได้ครับ
ได้ครับ
สองถ้ายอดอ่าม่อน
ในหุดม่อนกันเลยครับครับผม
ใบบักม่อนเนาะแต่ยายเห็นยอดม่อนอยู่หน้าบ้านอยู่
ผมเอาใส่ต้มแล้วครับ
อ่า
อ๋อ
ไม่ได้ทอดมื้อนี้ไม่ได้ทอด
อ่ะโอซิ
อันนี้ใบ
อันนี้ทอดตั้งแต่บุหุดครับมื้อนี้
ใบกูดนี่เอาเอายำมึงดู
เดี๋ยว เหลือ
กรอบบ่
กรอบวะยาย
ตัวว่าตอนนี้เขาจะฝากบอกพี่น้องเขาใส่น้ำปลาแดกเลยเด้
ไปเยอะหน่อยมากนี่ไปเยอะหน่อยเข้ามาแม่
ครับผม
เดี๋ยวเขาซิมแล้วใส่เดี๋ยวเนาะ
ให้
ยกไปเลย
ครับผมโอเค
ไป
ไป
ไปครับ
โอเค
เจอกันหน้าบ้าน
เอาไปได้ต้มไก่เด้อเอาต้มปลาเด้อพี่น้อง
ว้ายปลาจะได้เป็ดห่วย
เจ้โอ้ยว่ามันยายจอยสิบ่ฮู้จักเนาะ
ต้มเป็ดไปได้มาต้มไก่อยู่เว้ย
ต้มเป็ด ต้มเป็ดใส่ใบม่อนเด้
เออ
เออผมใส่ไปแล้วใบม่อน
ใบม่อนมันก็นัวซ้ำกันกับผักอีตู
มุกมุกมุกซื้อดอกมุกมุกเล่นซื้อ
บ่ได้บ่ได้ทอดสู่ยายจอยกินเด้นี่ใส่ต้มแล้ว แต่ว่ามันมีบักของแซ่บอยู่ในนี่อยู่
มุก ซื้อ
ใส่ไปแดกให้เพิ่นมาล่ะ
ใส่ปลาแดกเข้าไปแล้วเด้อก็ใส่ปลาแดกนี่มันแซ่บอยู่แล้วปลาแดกยายจอยนี่
โอ้ปลาแดกนัวว่ะ
ใส่น้ำมันขั้นชาบุเดมันว่านี่ปลาแดกยายจอยนี่ อันนี้ต้มต้มสดน้ำมันร้อนเด้อพี่น้องเด้อนี่
มีแนวห้องบ่ละล่ะ
บ่บ่เป็นหยังครับอัน
เอาเอาว่างใส่ถาดเขียวแล้วก็เอาน้ำเท
ด้านด้าน
เด้ถาดกับเขานั่น
เอาเอาที่
ด้านด้านครับด้าน
ไอ้บักลากำแพงตักแต่ตอนน่ะใส่ประถาดเขียวไปแล้วก็น้ำเทจากไปลูก
ครับผม
นี่เนี่ยตัวไปว่างใส่ประถาดเขียวเนี่ย
อือนี่เอา
อ่าแมนเออเอาน้ำเทจากที่เนี่ย
ต้มเป็ดใส่ใบม่อนยายจ้อยบ่ได้ทอดให้ยายจ้อยมื้อนี้เอาใส่ต้ม แซ่บครับแซ่บ
กินพี่ไอแซ่บพอน้องเมีย
แม่นครับ แต่มื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปจ้า
อืม ไปไปตัวไปอาไปบักลา
สุดยอดนี่นะนี่
นี่แหละวิถีชีวิตบ้านเฮาเฮ็ดหยังก็ได้
ตักง่าย
แม่
โอ้ย
ยายก็ว่าจังซั่นเหรอลูก
เอ้ยในวัดนี่ เออ
เป็นประโยชน์แนว
เอา
ห่วย
ไป
กินจะกล้วยดู
ต่อ สวยมากสวยมากโอ้ย
ใบประกอบสดๆจากต้น
มี
ไว้ไงใส่รถตัวนี้จะไปหายังซ่อนเส้น
คุณเลยใบประกอบ
ถวยลมปวดไว้รถตัวนี้น่าเอาเอา
โอ้ยนี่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 ท่านละพี่นี่ท่านละพี่ยังยากหลายนี่ท่านละพี่นี่นี่นี่ท่านละพี่
บ่บ่บ่ไม่อยากได้มันนั่นได้แล้ววะ นั่น นี่แล้วมันก็แล้วหรือเด้ล่ะ
อันนี้อันนี้ก็แม่
อันซั
เนี่ย
เดี๋ยวคอยให้พี่น้องเพิ่นกินก่อน
หรือว่าแล้วแล้วเนี่ยเอา
เอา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 
น้ำมาเนี่ย นี่ที่ลมมัวรถว่ะ
ของเจเล่
นี่ละเอากองนี่ละ เออมายายกินน้ำเนี่ย
เที่ยงรถ
ยายสิเขานี่หาหมองเขาก่อน
อันใจใจ
จ้าค่ะ
แย่แย่งผัวเขาเด้อเมียเขาอยู่อยู่เด้
เอาเที่ยเดียวมันแล้วรถนี่ลมปวดด้วย เอาถ้วยมาใส่ก้อนนั่น มีแต่น้ำมัน
โอ้เปิดปลาแดกก่อนเปิด
ใส่ต้มมึงด้วยปลาแดกใส่ต้มมึงด้วย
เปิดจังไหนโอ้หมุนจ่วยดิ
ปลาแดกใส่ต้มมึงด้วยมันสิแซ่บบ่
เออ โอ้ยปลาแดกนัว
ขาดปลาแดกนี่ละ ขาดปลาแดกนี่ละ ครูบาเอา
คิด
ตำรวจจับไปให้ผมในความซ่อน
อันย้ายละขึ้นฮอดย่ำเฮาอัน
ตอนซ่อนเลยกันไหม
อัน ฟัดเข่าเนาะป่าเนาะ ฟัดเข่าเซร่อมเนาะ
เออ
ลาบเป็ดบังตีซี่ตีหานะ
หาหน่วย
นั่นแล้ว
หาหน่วย
หนาวหนาว
โอ้หนาวหนาวนะ
สดเข้าไปอ้ำไปเนี่ย
เอานี่หลานสิมาหาหน่วยหาหาใจเอา
หยอดน้ำปลาแดกเข้าไปบ้าง
อ่ามามา
ฟ้ามันอยู่ไสคะนี่
ซื้อยังก่อนลูก
ต้นหนาวครับ
ต้นหนาวลูกต้นหนาวเกิดช่วงเดือนใดลูกต้นพฤษภามิ
ต้นหนาว
บ่บ่ครับมันเกิดช่วงหน้าร้อนครับ
โอ้หนาวฮ้อนเออต้นหนาว
ผมชื่อมึงด้วยผมชื่อมึงด้วย
อู้คือจัดจานวะ
ผมเป็นคนต้มผมท่านได้ปรุงแล้วผมชื่อมึง โอ้ยมันจางอะไรมันขาดอีหยังวะ
อ่ะ
ลองมึงกันนะนี่
เอาลองใส่
เอา
เอ้า
เบิ้ง
เอาปลาร้าปลาร้าใส่
โอ้ยน้ำปลามันลืมอย่างลืมใส่นี่นี่นี่น้ำปลาแดกย่ายจอยนี่น้ำปลาแดกย่ายจอยเดี๋ยวโอ้ยใส่จักจักจักหน่อยมั้ย
พอแล้ว
อือเอา
มึงอยู่บ้านนี่กิน
ห้วย คันย้ายกินย้ายมาแซ่บกับสีสะบะของกับของคือตัวนี่ให้พื้นมันทุกคนชิมได้จังคือ
เออเดี๋ยวผมชิมให้เบิ่ง
อืม
ผมท่านได้ใส่หยังเลยเด้นี่บ่ท่านได้ใส่หอดผงชูรสเลยเด้นี่
หมายถึงว่าบักหลาต้มมาแล้ว
ผมใส่ได้เกียร์อยู่ได้ต้ม
เกียร์อย่างเดียวเอ
ผมท่านได้ใส่ผงชูรส
อ แต่นี่ไม่หยอดน้ำปลาแดก
ใส่แต่ใบม่อนให้ยายจอยเห็นยายจอยอยากได้ใบม่อนชิมก่อนมาหันมันบ่จัง เออจังซี่ได้แม่
อืม
เฮ้ยหยอดน้ำปลาแดกลงไปมันก็คักไป
ครับ
อ๋อทางนั้นจังได้จังไหมจังไหม
จะน้อยน้อยนะ
อุ้ยได้จังไหมได้จังไหม
ใส่ผงใส่ผงที่รสยากนี่
บ่ได้หลงที่รถยากเลยเลย
ยัง
ถ้าได้หยอดเลยเนี่ย
ยังไม่หยอด
บ่บ่ครับ
โอ้ยมันนัวปานใดล่ะแม่เนาะ
ต้มต้มใช้ตะเกียบ
โอ้ยต้องพ่อแล้วนัวอะไรแม่
ย้อนแล้ว เนี่ยย้อนแล้วไหม เนี่ย
เอาเอาไส้อีกก็ได้เอาเอาเข้มข้นลง
เอามันเข้มข้นเลย
ไอ้จนถึงบางอ้อ
โอ้ใส่หน่อยๆก็นัว
พอแล้วพอแล้วโอ้ยแต่แข้งขวด
เออใส่หน่อยๆแต่นัวมาหาต้องใส่หลาย
แข้งขวดกันนัวแล้วบ่แดง
พ่อใหญ่น้วย
หัวหาตะลง
ซิมเบิง
โอ้แซ่บครับแซ่บ
คัน
นี่ลาบนี่ใส่ไปแล้วปลาแดกยายจอยบ่ใส่ผงชูรสง่าย ผมสิซิให้เบิ่งว่าแกผม หมูแน่ที่ไหนลูกเป็ดเป็ดลูกเป็ด
จ้ะจ้ะ
เป็ดใส่ปลาแดกยายจอยลูก
เด็ดครับ
เอา
มาลากินบ่ กินนั่นเห็นบ่แต่บักหลานี่ว่าแซ่บเลยเนาะ
เอาจังซี่มื้อนี้ก็ตุ่มโฮมเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะน้ำปลาแดกแซ่บอ่านัวลึกนะคะยายจอยสมบักเสียนผสมกันซ่าเนี่ยพี่น้องต้มเป็ดก็ดีพี่น้องอ่าซีลาบก็ดีนะคะซีไปเขาเอ่ยร้อยเลียดก็ดีนะคะพี่น้องหยอดได้เด้อเอาตามความแซ่บความนัวนะคะเนาะมื้อนี้ขอบคุณคุณพ่ออำนวยหลายๆเด้อและขอบคุณทีมงานสปูสคน
ครับผมครับ ครับผมครับ
ที่มาตุ่มมาโฮมน้ำกันพี่น้อง
ขอบคุณครับผม
อาหารอีสานบ้านเฮาคนว่ากินผู้เดียวลางเทื่อมันบ่เป็นมันบ่คือครัวเนาะ
แมน แมน
มื้อนี้กินเป็นครัว
เออกินคั่ว
จ้ะ
แซ่บ
อันอันลาบเป็ดเขาว่ากินแล้วพิษกันย้อนหยังยายจอยสมบักเสียนคิดว่าพิษกันย้อนหนึ่ง
ครับ
ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดผู้เขียวก็เขียว
อ่า อ่า
แมน
แต่มื้อนี้บ่ผิดกันย้อนหยังสายไมตรีสัมพันธ์พี่น้องเฮาซอยกันผู้นี้ลกขนผู้นี้ต้มน้ำฮ้อนผู้นี้ฟักกระดูกผู้นี้ต้มข่าผู้นี้กดขิงอ่าผู้นี้ขุดตะไคร้อ่ามันซอยเกื้อกูลกัน
บ่แม่นเดี๋ยวผู้นี้อย่างเดียวนี่ผู้นี้เฮ็ดอย่างเดียว
บ่ว่าละเอ้าขอบคุณสบู่สะคนค่ะขอบ
มา มา